สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ทุกท่านครับผมนะใน YouTube อ่าสวัสดีทุกท่านที่มีอ่าที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการนะผมนะกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้วันวันอะไรครับผม
วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอาทิตย์ครับผม
อ่าโอเคครับผมนะก็วันที่สามสิบนะผมนะก็กราบคุณแม่สูงที่ทุกท่านเข้ามาชมนะผมนะก็อยากให้ทุกท่านนะผมนะเข้ามาอ่านให้หมดครับผมนะในในป้ายนะผมนะในป้ายอ่าคือตอนนี้ครับผมนะเมื่อก่อนน้องขายประกาศครับผมนะเมื่อก่อนน้องก็ขายประกาศครับผมนะแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามีเรื่องร้ายๆเข้ามาสู่ครอบครัวน้องเด็กพิการแล้วผมนะตอนนี้ก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ก่อนนะผมนะลุกขึ้นมาสู้ก่อนนะผมนะ ก็รายละเอียดตามในป้ายเลยครับผมนะรายละเอียดตามในป้ายครับผมนะแล้วก็ถ้าทุกท่านยังไม่เข้าใจนะผมนะก็รบกวนทุกท่านอ่าไปที่ช่อง TikTok ครับผมนะชื่อช่องว่าเด็กพิการตามหาความเป็นธรรมห้านะผมนะชื่อช่องเด็กพิการตามหาความเป็นธรรมห้านะผมนะก็ อ่าเข้าไปอ่าดูคลิปนะผมนะผมลงไว้สามสิบสามคลิปแล้วผมนะผมลงไว้สามสิบสามคลิปครับผมนะทุกท่านอ่าเข้าไปดูทั้งหมดครับผมนะถ้าทุกท่านดูหมดแล้ว ทุกท่านจะเข้าใจแล้วผมนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวน้องเด็กพิการนะครับผมนะยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วก็อ่าอย่าลืมนะผมนะเข้าไปแล้วนะผมนะทั้งในแอปแดงและใน TikTok ครับผมนะก็อ่าฝากกดติดตามให้ด้วยฝากฝากกดแชร์ให้ด้วยกดถูกใจให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยก็นะครับผมนะยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการเยอะๆนะผมนะก็ตอนนี้ก็หวังพึ่งพลังโซเชียลนะครับผมนะตอนนี้ก็หวังพึ่งพลังโซเชียลนะครับผมนะยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการเยอะๆครับผม
ขอบคุณครับ
ก็นะผมนะตอนนี้ที่อ่าที่เข้ามาก็ ก็ อ่า เป็นเพื่อนๆนะผมนะเป็นเพื่อนของอ่า น้องที่เคยขายปลากัดนะผมนะถ้าเข้ามาว่างๆก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับอ่าน้องมาฟังน้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอ่าเด็กพิการเยอะๆนะผมนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านที่เมตตาให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการนะผมนะเข้ามาแล้วนะผมนะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้น้องเด็กพิการด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
หรือเข้ามาแล้วก็สามารถแสดงตัวได้ครับผมนะสามารถแสดงตัวได้แล้วก็ทักทายกันได้นะผมนะก็เข้ามาคอมเมนต์นะผมมาว่าอ่า ดูจากที่ไหนฟังจากที่ไหนครับผมนะก็ยังไงก็ ก็ ทักทายกันได้ครับผมนะทักทายกันได้กดถูกใจให้กันได้ครับผมนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
จากไปลูกขอบคุณสามอย่างขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เมตตาและกับครอบครัวน้องเด็กพิการนะครับผม
ขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าจ้าจ้า I love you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  ขอบคุณครับ ตังตังตังตู้ตู้ตู้อาเหมยล่าเหออาเหมยล่าเหอ ตังตังตัง ตู้ตู้ตู้หน้าเดียวขอบคุณครับ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนละทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหมขอบคุณครับ
กราบขอบคุณนะผมนะกราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่อ่าเข้ามาเป็นกำลังใจนะผมนะก็เข้ามาชมเยอะๆแล้วผมนะเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะผมนะกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะผมนะก็จะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเด็กพิการในการต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมนะผมนะยังไงก็กราบขอบคุณนะผมนะกราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะผมนะก็อ่าคลิปนี้ก็ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะผมนะก็เข้ามากดอ่า กดติดตามเยอะๆนะผมนะกดถูกใจเยอะๆนะแล้วก็อย่าลืมนะผมนะอ่านป้ายอ่านป้ายที่หน้าอกของน้องด้วยนะผมนะอ่านป้ายที่หน้าอกของน้องด้วยนะผมนะแล้วก็ถ้าทุกท่านยังเข้าใจไม่หมดก็ผมนะก็อ่ารบกวนทุกท่านเข้าไปในช่อง TikTok ครับผมนะชื่อช่องว่าเด็กพิการตามหาความเป็นธรรมห้านะผมนะเด็กพิการตามหาความเป็นธรรมห้า ผมลงไว้สามสิบกว่าคลิปนะผมนะผมลงไว้สามสิบกว่าคลิปอ่ารบกวนทุกท่านอ่าแล้วท่านจะเข้าใจนะผมนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวน้องเด็กพิการนะผมนะเข้าไปแล้วอ่ากดติดตามให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยกดถูกใจให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ขออนุญาตทุกท่านขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงอ่าช่วยเมตตากับครอบครัวน้องเด็กพิการเยอะๆด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ